รักของคุณต่อจากนี้จะเป็นเช่นไร Queen of Swords King of Cups The Empress Eight of Swords The Emperor Two of Swords เมื่อวันที่คุณเริ่มกลับมาอยู่กับตนเอง กลับมาชัดเจนกับตนเอง รักตัวเอง เมื่อวันนั้นคุณจะเริ่มรู้สึกไม่อยากสนใจ ไม่อยากรอ และอยากจะตัดเขาออกไปจากใจ ออกไปจากความรู้สึก เมื่อถึงวันนั้น เขาจะกลับมามอบความรัก มามอบความรักให้กับคุณ เพราะเขายังรู้สึกกับคุณอยู่มาก ยอมให้คุณตัดเยื่อใยซะที่ไหน เขามองว่าคุณเป็นที่สุดแล้ว เพราะคุณคือคนที่ใช่ คนที่ใจเขาตามหา เขาอยากจะชัดเจนอยู่กับคุณนะ ใจอยากจะชัดเจน แต่การแสดงออก กลับทำให้คุณรู้สึกยังสงสัย ยังงงๆว่ามันคืออะไร อยู่ในสถานะไหน ก็เขายังนิ่งอยู่ซะขนาดนั้น หนึ่งว่า รู้ว่ารัก แต่ไม่แสดงออก